คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้น เช้าสายบ่ายเย็น
พี่รักเจ้า เหมือนใจจะขาด
ฝันลงเล่น กับเรีย
เทียมคนแล้วนั้น ฝันของเหลี่ยมหวนคิดผิดแล้วขมขื่นขมคอจริงเอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ Champ Check in เคยถามตัวเองไหมว่า อายไหมที่ทำบอกไว้เลยว่ามาก เอาล่ะแต่จะมากยังไงก็ช่างเถอะมันเป็นช่วงของผมช่วงนี้นะครับผมก็อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับคิวงานที่ผมแต่งตัวแบบนี้นะไม่ได้เป็นไอ้คล้าวแต่อย่างใดไม่ได้มาตามหาทองกวาวแต่ว่าผมเนี่ย แผลเก่าภาพยนตร์แผลเก่าตอนนี้เขาเอามาสร้างใหม่ที่นิวเอ็กแซกเล่นเป็นพระเอกแล้วก็ใหม่ดาวิกาเล่นเป็นนางเอกผมก็เลยจะมาอัปเดตคิวกันเริ่มกันที่วันจันทร์สิบเอ็ดสิงหารอบกาล่าภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าหกโมงเย็นที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยหรือที่เรารู้จักกันว่าสยามพารากอนนั่นเองนะเท่านั้นยังไม่พอวันอังคารสิบสองสิงหาวันแม่นี่ตั้มวราวุธได้รับรางวัลลูกกตัญญูใครที่อยากจะไปให้กำลังใจก็ไปกันได้ตั้งแต่หกโมงเช้ายันสองโมงที่สวนอัมพรเท่านั้นยังไม่พอโอ้ตั้มวราวุธงานเยอะกว่าผมอีกอ่ะมีอีกงานหนึ่งตั้มวราวุธไปร่วมงานวันแม่แห่งชาติเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มที่เสวนาเฟสเจริญนครสิบหกนะเท่านั้นยังไม่พอสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของโดมจารุวัฒน์วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาโปรโมทภาพยนตร์แผลเก่าเวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นที่ เอส เอฟ เซ็นทรัลศาลายา <laughs> วันอาทิตย์สิบเจ็ดสิงหาเป็นงานครบรอบหนึ่งปีกับตั้มวราวุธเจอกันได้ที่สี่โมงถึงห้าโมงที่โรงแรมบัดดี้ปากเกร็ดอุ้ยไกลไกลเนาะออกไปไกลหน่อยเอาละนี่ก็เป็นคิวงานทั้งหมดของเหล่านักแสดงแผลเก่าใครที่เป็นแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจกันได้นะวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วสำหรับ Champ Check in ต้องลากันไปก่อนละครับเอาละนิเชาเราต้องลากันแล้วล่ะหมดเวลาแล้วสำหรับ Champ Check in นะสวัสดีแบบคนไทยงามๆหน่อยละกันอ่ะลากันไปก่อนครับสำหรับ Champ Check in สวัสดีครับ ไปเราไปหาปลากันดีกว่า หรือว่าเราจะไปลงแขกกันสองคนดี น่าจะฉ่ำนะ อือหือ นี่หญ้าขึ้นมาถึงหน้าอกเลยเหรอ <laughs>